ราชบุรีมิตรผลโดยสวีสปอร์ตครับ
สนามที่ไหนครับเนี่ยใหญ่โตจังเลยนะครับ
ครับผม
E-League Thailand เราอยู่แล้วครับ ไม่น้อยหน้าครับเรียกว่าบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ครับผม
ต่อบอลกันอยู่ครับตรงกลาง
ไม่ใช่บุกจากข้างหลังไปข้างหน้าครับ
โอ้โหมาแล้วหนึ่งตับไง
ว่าบุกขวาไปซ้ายแล้วเมื่อไหร่จะถึงประตูฮะ
ครับผมมาหนึ่งตับแล้วว่ะ
ผมว่าเป็นการใช้คำพูดที่ผิดมาตลอดแต่ดูจังหวะของราชบุรีเกือบได้ครับ
ยิงสวนเลยเป็นไงล่ะ
โดนยิงซ้ำอีกทีนึงโอ้โหยังอยู่ครับยังถอยมาเงี้ยซึ่งเขาก็พูดถูกแหละผมกวนเอง
อะไร อ่า ครับ ลองไหมพี่ลองไปพากย์ที่ทรูแล้วพี่พูดแบบที่พี่พูดเมื่อกี้
ครับผม นะครับลิเวอร์พูลครับวันนี้บุกจากข้างหลังขึ้นไปข้างหน้า
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ตามกัน
ครับผม
บอลพรีเมียร์ก็จะปิดฤดูกาลด้วย
ครับ ครับดูตรงนี้ครับบิวครับมาถึงข้างหน้าและยิงแบบนี้
เอาครับ
เขามีคนแซวว่าเมมกล้องหรือเปล่าครับพี่
ก็เมมร้านนี่เลยครับ
ครับผมอันนี้พี่บอกเลยเหรอ
มิ กฟรีมิกฟรี
อ๋อมิกฟรีด้วยนะครับ
แล้ว
เรา
เราก็นึกว่าเราฉลาดไงได้โปรเยอะ
ครับผมครับ
โอ้ที่ไหนได้
โดนชาร์จ
ดู
เอ้าโชจิฮุน
ดูลูกกุนว่าตามทันหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหยิงชนเสาออกมาดูฟิลิปโรเลอร์ยังเคลียร์ทิ้งอีกทีนึง
อุ้ย ครับแบบช่วงเวลาเมื่อสักครู่นี้ครับเกือบจะได้ประตูนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับโชจิฮุน
คนเตะมุมอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านบนนะครับผม
อ๋อ โดนป้ายโฆษณากลืน
ครับผม
คน
ครับอุ้ยอีกแล้วครับโชจิฮุน
กลางสนามยังวิ่งไปไม่ถึงเลย
คนไปครับ เฮ้ยหนูเอาอ่ะวันนี้หนูแบบเก็บกดใช่ไหมเนี่ย1 เดือนที่เราไม่ได้มาพากย์
อ๋อเหรอหายไปเดือนนึงฮะ
ใช่ครับเกือบ2 เดือนเลยพี่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกผมดูหน้าตาคุณสองคนแล้วน่าจะบ้านรวย
ครับโอ้โห
มาดูฝั่งของราชบุรีเก็บบอลบ้างครับ
ครับผม
เป็นจังหวะของราชบุรีบ้างนะ
ที่ซิมงเดียนะเปิดเข้ามาครับจังหวะนี้ครับแล้วก็จะยิงโอ้โหอีกแล้วครับเลยครับเกมรับของทั้งสองทีมในตอนนี้
เอ้า ก็เลยทำให้เนี่ยสถิติขึ้นมาการผ่านบอล complete เองก็พอๆกันนะครับอยู่ไม่ถึง
ครับ
70% นะตัดบอลกันบ่อยจิรวัฒน์แทงขึ้นมาอีกทีหนึ่งปาติโยไหลขึ้นมาที่ลองจิลสเตเวนลองจิลมาจะพลิกเข้าในแล้วยิงแถว2ปัดเอาไปได้ครับเกมออกเบียดเฉยเลย
ครับ
ฟรีเนอร์เอลิเก้ทะลุขึ้นมาใหม่ครับเฟลิเป้แทงขึ้นมาต่ออีกทีหนึ่งอัครวินแทงตามช่องแล้วยิงตามน้ำอีกทีหนึ่งยังปัดไม่ได้ครับบิล
โอ้นาทีนี่เกือบจะเป็นนาทีบาปได้เลยครับถ้ายิงเข้าไปนี่มีสิทธิ์ได้2แต้มสูงนะครับ
ครับ
ดูอัครวินอีกรอบหนึ่งครับแทงทะลุมาฉลับมาพอดีเลยชัยวัฒน์ปาดเลือดโอ้โห
ยิงฟรีคิกเนี่ยคือในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสทำประตูได้สูงครับพี่ชิดครับ
ลูกนี้ ใช่ครับ
แล้วดูครับว่ามีสูตรครับไปบังผู้รักษาประตูครับ
นี่ครับ
แล้วยิงลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหสูตรนี้คลาสสิกมากนะครับใช่โอ้โหผมไม่เห็นแบบนี้มาแบบนะเกือบ 20 ปี
ครับผม 20 ปี
บอลทุ่มยัดเข้ามาอีกทีนึง แล้วก็ไม่มีโอกาสกันแล้วครับโอ้โหมาประเดิมได้สวยงามมากเลยครับผม
โอ้โห
ครับผม
เกมแรก 0-0
ครับ
มาดูเกมไม้เดี่ยวบ้างครับเกมที่2ของคู่นี้ยังเหลืออีก4แต้มให้แย่งกันนะครับสำหรับคู่แรกของเราวันนี้ อ่ะเกมที่2เริ่มครับพี่ชิตตี้
ครับผมก็เดี๋ยวดูจังหวะ การบุกครับของแท้นี่ครับเขาค่อยๆต่อบอลจากข้างหลังขึ้นไปข้างหน้าจริงๆนะครับไม่ได้ซ้ายไปขวาเชื่อผม ผมเรียนมาผมดูบอลเยอะ
ผมยอมผมขอโทษพี่ผมผิดแล้ว
ครับผม
ครับ
ทีหลังเปลี่ยนด้วยนะ
ครับผมผิดไปแล้วพี่
ดูศิวกรครับแทงทะลุช่องมาสวยครับเฟลิเป้ปาดเข้าเลยเอาสกัดเข้าโกลตัวเองไปเลยทำไมทำอย่างนี้ครับ
โอ้โห อุ้ย2 นาทีเท่านั้นครับ
อะไรครับ
จาน
ดูจังหวะศิวกรเตระกูลครับแทงขึ้นหน้ามาทำชิ่งต่ออีกทีลูกนี้ล้นไปหน่อยนึงครับแต่ว่ายังเคลียร์กันไม่ขาดบอลกลับมาทางทำบิวหาเหลี่ยมพลิกลูกนี้มาไปชนซะก่อนนะครับ เป็นจัสซิบัสเคลียร์มาได้ ให้มาที่ลุควูดแลนด์ฝากกลับมาเข้ากลางอีกทีหนึ่ง
มันดิวสเวกครับมาซิมงเดียครับซิมงเดีย ยิงจังหวะนี้ครับแต่ว่าติดทางฝั่งของสิงห์เชียงรายครับ มันดิวสเวกครับมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ครับแล้วมงเข้าไปเรียบร้อยครับทางฝั่งของราชบุรีครับตามตีเสมอจนได้ครับ
โอ้โหแล้วดู
ว่าหนูอันนี้คือหนูมาจากไหนครับเนี่ยโทษที
ฮะ
<laughs> เพิ่งคิดได้สดๆ
โอ้ถ้างี้คุณเข้าเซเว่นคุณเจอตู้แช่ไปเยอะๆป่ะ
ตู้แช่
ต้องเอาอันนี้ด้วยป่ะ
ตู้แช่3อันเป็นยังไงครับ
ก็ต้องมีสิงโตมาด้วยฮะ
ครับผม อู้จังหวะนี้หลุดอีกแล้วฟิลิปเป้ครับโอ
โอ้โห้
ยเต็มเท้าครับฟิลิปเป้
สองด้วยอะไร
ใช
ครับผม
ด้วยนะ
่
บอลอยู่ที่สิทธิโชคครับมาครับแต่ว่าติดทางฝั่งของ สิงห์เชียงรายครับบอลลินฟิลิปเป้ครับยังดูครับแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาครับ อัครวินโอ้พลิกหลุดมาได้ครับแล้วมาที่บิวทางด้านขวามีครับแล้วมาแล้วครับศิวกรแล้วยิงไหมโอ้โห
โหลดอยู่
หลุดอยู่
กำลังง้างอยู่โอพัฒน์พุ่มแก้วปาดเข้าในมาอีกทีนึงเปิดเสียง่ายๆเหมือนกันนะครับโดนโต้เร็วขึ้นมาสมงเดียเดียลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่สมงเดียปาดเข้าในอภิวัตซัดเน้นๆโอ้โหหลุดเฉยเลย
ซ้ายจากขวาไปซ้ายผมพูดให้2อย่างเลยจะได้ไม่งง
ครับผม
ต้องถูกสักอันนึงแหละ
ถูกต้องถูกกัน
<laughs> ครับผม
ดูจังหวะยังคืนหลังกลับมาได้นะครับดีจาซุงปาดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไหลขยับขึ้นมาถึงปั๊บเดียวถึงอภิวัตแล้วครับในกับสมเดียเดียลูกนี้ยังแทงทะลุขึ้นมาอภิวัตเข้าขวายิงทันทีติดเซฟ
ยิงครับพี่วัดคมจริงนะแต่ว่ายังติดเซฟครับแกก็ตวัดอย่างรวดเร็วครับ
จังหวะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งอภิวัตยังเกี่ยวคืนมาได้ครับปฐมชัยเสนกุลไหลออกมาปาดเข้าในเสาแรกโอ้โหชาติจอเซฟได้ไง
หยุดบอลไว้ก่อนครับ
ตริยุบรรหารก็โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับแล้วมีเปลี่ยนตัว2ตำแหน่งเลย ดูจังหวะเอาไถๆกันแถวนี้หวาดเสียวครับบอลยังไม่ขาดพลิกแล้วจิ้มลูกนี้ชนเสาไม่ได้ซ้ำเหมือนเดิมโอ้โหเข้ามาด้านในอีกทีหนึ่ง
โอ้ โห คือลืมว่า
ตริยุ เปิดขึ้นมาก็ยังไม่ตรงครับจังหวะเกมดูราชบุรีเร่งขึ้นมาดีนะครับ สิริโชคกันหนู ไหลมาฝั่งซ้ายสุด ลูกนี้เดียไปมุมแคบต้องยิงแล้วครับโอ้โหช้ามานิดเดียวครับติดบล็อกพักไปได้
ก็ยังไม่
บิวหมุนแล้วจะจ่ายลูกนี้ติดไปก่อนนิดเดียวครับ แถว2ยังได้อยู่ ปาดกลับมาชินภัทร เล่นกับพระดอน โชจิฮุน เปลี่ยนไหลออกซ้ายมาสวยเลยครับ ชัยวัฒน์เอาปาดทะลุขึ้นมาได้อัครวินสวัสดีจ่อลูกนี้ไปยิงให้บิวแล้วก็ไม่เหลือครับโอ้โหนิ่งเหลือเกิน
โอ้ โอ้โห
3-1 ลูกนี้ดูอัครวินค่อยๆบดมาช้าๆอีกทีหนึ่งยิงยัดครับอภิวัฒน์ติดบล็อก
โตเกียว
จังหวะจะสอดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับเชียงรายบอลก็ยังอยู่ที่พวกเขาครับชิ่งกันสวยมากครับชัยวัฒน์ปาดเข้ากลางอัครวินซัดลูกนี้
โอ้โห
4-1 ครับฝังไปเลย
โอ้โห
จบแล้วครับแบบนี้ครับมันจบแล้วครับนายครับตีเสมอมามันจังหวะมันแค่ฉิวเฉียดตลอดนะครับของซักติ ดูจ่ายบอลก็ไม่แม่นแล้วครับเวลากำลังจะหมดแล้วด้วยครับ
แทงขึ้นมาใหม่ครับบิวจะมีแถมหรือเปล่าพลิกได้สวยแทงต่ออัครวินลูกนี้จะชิ่งคืนติดบล็อกนิดเดียว แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลยครับหมดเวลาเป็นทางเชียงรายชนะ 3-1 4-1 เลยนะครับโอ้ยิงจนผมลืม
โอ้โห <laughs> แล้วโชว์เสื้อเหมือนเดิมครับทากากิครับโชว์โลโก้สโมสรเชียงรายครับ สิงห์เชียงรายโดยโตเกียววอดี้ทำได้ครับในเกมที่2ครับก็เก็บ 2
เอาภาพมาด้วยนะฮะ
ครับเอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวชนมือครับระหว่างทางฝั่งของราชบุรีมิตรผลนะครับโดยสวิสปอร์ตแล้วก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับโดยโตเกียวเวอร์ดี้ครับ
เป็นเด็ก10 ขวบแต่ว่าเมสซี่เดี๋ยวต้องดูผมว่าน่าอยู่บาร์ซ่าต่อแหละเพราะว่า
น่ะ
บาร์ซ่าเขาดิวอาเกโรไปแล้วคือเพื่อนซี
เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนี่
ถ้าจะให้หักมุมก็คือดึงไปแทน
ครับผมถุย
ดูจังหวะ
ครับ
ต่อลูกนี้โอ้โหไปเสียเวลาพักอกไม่ได้ยิงครับสิทธิโชคกันหนู
โอ้ ย สิโชค
ดู จังหวะยังเป็นของทางเชียงรายขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เฟลิเป้ชิงต่อบิวบิวล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหหลุดเสาไป
โอ้
ครับ
ย
หน่อยเดียว
เกมสุดท้ายของคู่แรกของเราวันนี้
ครับผม
ทะลุช่องมาสวยเลยครับแต่ว่ายังเปิดติดยังหาโอกาสจบไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ โชจีคุณตัดขึ้นมาอีกทีนึงเอาเบิ้ลสวยครับบิวลูกนี้เบียดทะลุขึ้นไปได้บิวสะบัดหลุดแล้วยิงเองโอ้โหหลุดเสานิดเดียว
จริงโอ้ ย
หลังครับเพราะว่ามันจะ
มันช่วยอะไรได้
โดนเปิดยัดได้ครับพี่ซึ่งอันตรายมากเลยลูกเปิดยัดใช่ครับ
อ๋อ
เปิดพุ่งๆเลยนะครับ
นะครับ
บิวตั้งมาอีกแล้วเฟลิเป้หมุนไปโดนลุม2ครับราชบุรีตัดคืนมาแต่เปิดบอลเสียอีกครั้งหนึ่ง
นิว
หยอดยาวมาสวยมากๆเฟลิเป้เอาบอลลงนิ่มๆต้องยิงแล้วล่ะครับลูกนี้โอ้โหหลอกจ่ายแล้วยิงเสาแรกเฉยเลย
โอ้โห
โอ้โห
เนียนสุดๆลงมาไม่รู้ครับยอมครับผม
เกือบแล้วพี่ ครับผมบิวซื้อโรตีมาครับผม
อะไรฮะ โอ้โห ฉีกแบบไร้กฎเกณฑ์มากเลยโอ้โหเป็นมุกไม่มีจรรยาบรรณเลยอ่ะไม่พ้องเสียงไม่อะไรเลย
เอาละครับ
เอาบิวครับโรตีมาแล้วครับ บิวเข้าขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ยศ
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับผมเอ๊ะคุ้นๆนะ
ครับผม
คุ้นๆ
ผมไม่ค่อยมีความรู้
อ่ะมาดูครับมาดูว่าราชบุรี
เอ้าทะลุมาเฉยเลย
ราชบุ
โอ้ยโอ้จาน
นะครับแต่ที่แน่ๆคือไม่ได้ครับ
แล้วดูครับเชียงรายแกก็แบบ พอไม่เสียกำลังใจก็มาเลยครับอย่างนี้ครับจังหวะที่ควรเสียแต่ไม่เสียครับโอ้โหดูบิวครับจะสไลด์ครับแต่ว่าห่างเยอะ
แล้วเหลืองแล้วไม่ใช่เหรอนั่น
นะครับอุ้ยแล้วหลุดมาอีกครั้งแล้ว
ดูทะลุขึ้นมา
โอ้โห
โอ้ยมาจนได้ครับทางฝั่งของราชบุรีครับ
พี่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองถามเกสที่มาเขาจะตอบยังไง
ครับผม
อาจเข้าสู่ช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายแล้วครับแล้วสาดยาวเลยครับเชียงราย
ยังมีโอกาสอีกเล็กน้อยครับต้องรีบออกบอลให้เร็วกว้างไปถึงด้านฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งปาดเข้าในก็ยังติดครับเปิดเร็วอย่ามัวแต่ล็อกนั่นไงครับโอ้โหติดเลย
เชียร์ชินพัฒน์ลีออกแกก็ขยันจริงนะ
โอ้โห